สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Yaris ATIV นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวท็อปนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ แต่วันนี้ผมพามาดูรอบคันกันเลยครับ ตัวนี้จะมีชุดแต่งจากโรงงานด้วยนะครับ เป็นรุ่นท็อป ตัวนี้จะเป็นภายในแดงครับ รถคันนี้วิ่งมา สองหมื่น โลนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีประกันชั้นหนึ่งเหลือถึงปีหน้านะครับ เพิ่งต่อ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ คันนี้รถนี่ติด เอ่อ ฟิล์มใสกันรอยมาทั้งคันนะครับ เขาติดมาราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อันนี้ติดมาแบบอย่างดีเลย เดี๋ยวผมพามาดูภายในต่อเลยนะครับ ภายใน จะเป็นตัว Premium Luxury นะครับ จะเป็นสีแดง Airbag หกใบครับ อันนี้จะเป็นกล้อง มีจอนะครับ กล้องมอง รอบคันเลยครับ สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้องบันทึก ข้างหน้านะครับ จากโรงงานเลย รถสภาพสวยเลยครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ภายในสภาพดีครับ อาจจะพามาดูเบาะหลังต่อนะครับ จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ สัมภาระ ที่เก็บสัมภาระ สัมภาระข้างหลังนะครับ ใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กว้าง ผมพามาดูห้องเครื่องต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ หรือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันครับ ใช้งานในเมือง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับ ไม่เคยทำสี ไม่เคยเคลมประกัน สภาพใหม่มากครับคันนี้ Yaris ATIV นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ รถมือเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Premium Luxury นะครับ ตัวท็อปสุด คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ